โอ้มันเป็นมานานแล้วครับมันตั้งแต่รุ่นพระเจ้าเหานู่น
อืม
คือพวกเนี้ยพอเป็นใหญ่ปุ๊บก็เอาเอาลูกเอาหลานเข้าตำรวจมั่งทหารมั่งนะซึ่งซึ่งกรณีอย่างนี้นะมันต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงมากทีเดียวนะครับ
อืม ข้อเท็จจริงก็คือคนที่เป็นนายจ้างเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิง ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็นภรรยาสว แต่ว่าตัวนายจ้างเนี่ยเป็นตำรวจค่ะ
อืม
ยศสิบตำรวจโท คนก็เลย
อืม
เอ๊ะ ยศสิบตำรวจโทเนี่ยฝากคนเข้าเป็นทหารได้เหรอ คือเราอาจจะรู้เรื่องระบบอุปถัมภ์กัน แต่เราไม่คิดว่ามันง่ายขนาดนี้ แต่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเหรอคะ
ตลกคนมียศสิบตำรวจโทมันจะไปฝากคนเข้าเป็นทหารได้ไงให้ฝากตำรวจยังไม่ได้เลยนะครับมันเป็นไม่ได้นอกจากมีผู้มีอำนาจเหนือกว่าที่จะทำเช่นนั้นซึ่งก็มีจริงอ่ะด้วยระบบนี้นะทั้งหมดนะนะครับมันทำอย่างนี้ทั้งหมดอ่ะมันเลยถือว่าเรื่องปกติกัน